คำว่าปรมัตถธรรม ที่แปลว่าเป็นธรรมที่เป็นประธานนั้นเพราะเหตุใด จงอธิบาย คำตอบคือคำว่าปรมัตถธรรมที่แปลว่าเป็นธรรมที่เป็นประธานนั้น เพราะอธิบายว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ และโลกไหนๆ มีหลายประเภทหลายพวกด้วยกัน จนนับประมาณมิได้ แต่ถ้าจะจับเอาตัวสภาวะขึ้นมายืนยันกันแล้ว สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นก็มีแต่ปรมัตถะคือสภาพของจิตเจตสิกรูปเท่านั้น นอกจากจิตเจตสิกรูปแล้ว ก็ไม่มีสภาวะอะไรอื่นอีกเลย และในบรรดาสิ่งที่ไม่มีชีวิตทั้งหลาย เช่น ดิน น้ำ ลม ไฟ ภูเขา ต้นไม้ วัตถุสิ่งของต่างๆ เป็นต้นเหล่านี้ มีมากมายนับไม่ถ้วนเช่นเดียวกัน แต่เมื่อจับเอาตัวสภาวะที่ปรากฏมายืนยันก็แล้ว ก็มีแต่สภาพปรมัตถธรรม คือรูปเท่านั้น นอกจากรูปปรมัตถ์แล้วไม่มีอะไรอื่นเลย ฉะนั้น ปรมัตถธรรมเหล่านี้จึงได้ชื่อว่าเป็นธรรมที่เป็นประธาน คือเป็นสิ่งที่เป็นฐาน ปรากฏแห่งสัตว์และวัตถุสิ่งของทั้งหลาย ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ดังมีวจนัตถะแสดงว่า ปรโมปทาโนอัตโถ เท่ากับปรมัตโถ แปลความว่าเนื้อความที่เป็นประธาน ชื่อว่าปรมัตถะ